วันนี้เราจะมาลองเครื่อง แพ็คสูญญากาศครับเพิ่งสั่งมา จะมาลองดูครับว่า ใช้ดีเหมือนที่ โฆษณาหรือเปล่าครับ นี่ครับเราทำตามวิธีเดะ กดให้แน่น สตาร์ทพี่น้อง ลองดูครับ ทดสอบกับเครื่องแพ็คสูญญากาศครับ นี่ของถูกครับพี่น้อง ของถูกและดี มีหรือเปล่า มันต้องหาที่วางดีๆเนาะ ดูผลงานซะหน่อย ไม่ได้เลยได้ไหม โอ้นี่พี่น้อง แพ็คออกมาโอเคครับถือว่าแข็งโป๊กเลยขึ้นอยู่กับที่ตั้งไงเนาะ ขึ้นอยู่ที่ตั้งกัน นี่ครับ เครื่องแพ็คสูญญากาศของเรา ลองดูอีกตัวหนึ่งครับอันนี้เราแพ็คข้าวกล้องเมื่อกี้ครับต่อไปเป็นแพ็คข้าว มะลิแดง อันนี้จะ ก็ถ้ามันเยอะเอาออกก็อย่าเยอะออกเลย นี่ เยอะไป เราจะมาแพ็คข้าวสูญญากาศครับทดสอบเครื่องใหม่ ทำให้พรีเมียมขึ้นครับบางท่านชอบแบบสวยงามเพิ่มตังค์อีก5 บาท10 บาทก็ได้ของสวย ต้องดูด้วยว่าเขาตรงไหมอยู่ตรงกลางไหม ไม่ถึงมันสั้นไปเนี่ย พี่น้อง นี่มันขึ้นอยู่กับ สถานที่วางนะครับผมพวกเราแค่อยากทดสอบดูครับ ว่าจะโอเคไหมอันนี้ต้องปล่อยให้มันดับเองนะเวลาเราใส่สินค้า มันขึ้นเองคิวเองเหรอ มันขึ้นเองเหรอ จริง
น่าจะซีนเองครับน่าจะซีนเอง
บอกได้ป่ะ
ครับผม
อ๋อ ไปดู ไม่ได้เลยไหม
สั้น
ฮะ
สั้นเกิน
สั้นเกินใช่มันต้องเอาถุงออกเนาะ ต้องเปลี่ยนถุงใหม่ ลองดูใหม่พี่น้องถือว่า ต้องลองดู เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูครับ ว่า ทำออกมาได้สวยหรือเปล่า อันนี้เป็นข้าวกล้องครับแข็งพอดีครับผมนี่ฮะ สามารถที่จะเอาไปฝากเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ครับพี่น้อง มูลค่าอาจจะไม่แพง แต่ว่ามันดูแล้วมันดูสวยงามพี่น้องเนี่ย เป็นข้าว ที่เรา ทำเป็นสูญญากาศครับ1 กิโลกรัมครับผมนะฮะเราลองเครื่องครับวันนี้ เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้เพื่อนได้ชมบ่อยๆเนาะเนี่ย เราเพิ่มมูลค่าของ ข้าวได้อีกครับผมบางท่านที่ชอบแบบนี้เนาะ เมื่อกี้ถุงสั้นไปหน่อย ถุงที่มีปัญหาอยู่ ก็เลยเปลี่ยนถุงใหม่ มันต้องยาวพอดีครับถุงมันถึงจะได้ เดี๋ยวออกลายจะปฏิบัติฮอตกิโล ที่จริงกล่องตัวนี้สามารถที่จะทำเองได้ครับไม่แพง ทำแล้วก็ไว้หลายๆกล่อง คนบรรจุก็บรรจุไปคนซีลก็ซีลไปครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ครับ ว่าจะแจ๋วไหม เดี๋ยว ตรงไหมเมื่อกี้
โอเคครับ
โอเค กดให้สนิทครับพี่น้องทั้งสองข้าง แล้วก็กดใช่ไหมกดซีล
ใช่ครับ
นี่ดูดเลยนี่ เสียงดูดอากาศหูเลยนี่ นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าขึ้นอยู่กับการระวางตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยแล้วก็ เรายัดเข้าไปอย่าให้มันข้ามไปตรงนั้นนะลมมันจะออกช้า แล้วก็ซีลเองเปล่านี่
ใช่ใช่
ออโต้นะเดี๋ยวลองดู ใช่แล้ว ซีลเองอัตโนมัติครับ เดี๋ยวดูรอบนี้ครับ ว่าจะออกมารูปไหน นี่พี่น้อง มะลิแดงครับแจ๋วเลยรอบนี้ก็ที่จริงมันก็พอดีเนาะ นี่แข็งโป๊กเลย ขึ้นอยู่อย่างที่เราว่าจริงแหละ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะวันนี้การเทสเครื่อง สูญญากาศของเราครับเนาะ การทำ ข้าวแพ็คสูญญากาศครับเครื่องเล็กๆสำหรับครัวเรือนนะหรือว่าท่านใดที่ขายออนไลน์ เราไม่ได้ทำเครื่องใหญ่ เราสั่งเครื่องเล็กมาลองดูก่อนครับ สวัสดีครับ